This is order.
Everybody stand back! Barbatos, guide us. Amp it up!
Revelation.
Let's light it up! Let's light it up!
Free.
สวัสดีครับ NoobFromThai ครับสำหรับวิดีโอในส่วนนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าเราจะเผาเกราะนะครับตัว Abyss Lector สายฟ้าให้เร็วแบบนั้นได้ยังไงนะครับก่อนที่รับชมในส่วนของเนื้อหานะครับรบกวนกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการเผาเกราะ Abyss Lector สายฟ้าให้เร็วแบบนั้นได้นะครับตัว key man หลักๆนะครับจะมี 2 ตัวครับก็คือจีนแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองนะครับ2ตัวนี้นะครับมันเป็นตัว key man ยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวเบนเน็ตนะครับก่อนอื่นนะครับต้องอธิบายนะครับว่าตัว Abyss Lector สายฟ้านะครับหลังจากที่เราทำ damage ไปถึงจุดหนึ่งนะครับเขาจะเปิดเกราะสายฟ้าขึ้นมานะครับซึ่งไอเกราะสายฟ้าเนี้ยสิ่งเดียวที่เราจะ burn เกราะเขาได้เนี่ยก็คือ damage ธาตุนะครับ เหตุผลที่เลือกเบนเน็ตนะครับ1ก็ครับก็คือ ถ้า ulti ครับ ulti เบนเน็ตจะ heal นะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถยืนจุ่มอยู่ในวง ulti เบนเน็ตแล้วก็โจมตี Abyss Lector ได้เรื่อยๆนะครับ2นะครับก็คือท่า E นั่นเองครับท่า E ของเบนเน็ตนะครับ cooldown ค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู cooldown กันนะครับท่า E ของเบนเน็ตนะครับ cooldown อยู่ที่ 5 วินาทีนะครับแล้วก็ถ้าเราปลดล็อก Talent Level 20 เราจะได้ลด cooldown ท่า E 20% นะครับเป็น 4 วินาทีเนาะแล้ว มันจะลดลงไปอีกนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเรากด ulti นะครับแล้วเรายืนอยู่ใน ulti ของเบนเน็ตเนี่ย cooldown ท่า E เนี่ยจะลดลงไปอีกนะครับ 50% นะครับเพราะฉะนั้น cooldown ของเบนเน็ตตอนที่อยู่ในไฟนะครับจะเป็น 2 วินาทีเนาะนะครับซึ่งเราสามารถลด cooldown เบนเน็ตได้เร็วไปกว่านั้นนะครับโดยการใส่เซต4สายฟ้านะครับก็คือถ้าเราเกิดปฏิกิริยา Overload Electro Charge หรือ Superconduct นะครับ มันจะลด cooldown ลงไปอีก 1 วินาทีนะครับเพราะฉะนั้น เบนเน็ตนะครับจะ skill E ได้ทุกๆ 1 วินาทีนั่นเองนะครับเลยทำให้การ skill burn เกราะเจ้าตัว Abyss Lector สายฟ้าเนี่ยต่อเนื่องมากๆนะครับโอเคในส่วนของเบนเน็ตก็มีประมาณนี้ครับทีนี้จีนนะครับจีน เขามาทำอะไรนะครับหน้าที่ของเขานะครับหนึ่งก็คือ heal นะครับแต่ว่าการ heal เนี่ยไม่ได้สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ulti ของจีนนั่นเองครับ อีกหนึ่งความสามารถของ ulti จีนนะครับที่ทุกคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้นะครับก็คือจีนสามารถล้าง debuff ธาตุในตัวได้นะครับก็คือเวลาตัวเราติดธาตุใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำสายฟ้านะครับไฟ นะครับหลังจากกด ulti ของจีนนะครับมันจะทำการเป่าธาตุนั้นออกไปนะครับทีนี้สิ่งที่พิเศษหนึ่งของ ulti เบนเน็ตนะครับก็คือหลังจากที่เรา ulti เนี่ยตัวเราจะติดธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรากด ulti จีนนะครับมันจะเป็นการเผาธาตุไฟในตัวไปเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ติดธาตุไฟเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการ swirl ธาตุไฟไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวช่วย burn เกราะ Abyss Lector อีกทางหนึ่งนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วแค่กด ulti เบนเน็ตนะครับแล้วก็กด ulti ของจีนแล้วก็ยืนเฉยๆนะครับตัวเกราะของ Abyss Lector ก็ถูกเผา ไปเรื่อยๆ ด้วยการ swirl ธาตุด้วยการเป่าธาตุไฟในตัวของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งต่อมานะครับจงลี่จงลี่ผมเอาเพื่อแค่หยุด Abyss Lector เฉยๆครับหลักๆก็คือสร้างเกราะแล้วก็ไม่ให้ตัวมันกระเด็นระหว่างผมทำ combo นะครับ ส่วนซินหยางที่เลือกซินหยางมานะครับ เพราะว่า ulti ของซินหยางเนี่ยนะครับ มันเกิด damage ไฟต่อเนื่องมากๆนะครับ มันจะเกิด damage ไฟแบบต่อเนื่องอลังการมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้เผาเกราะ Abyss Lector ได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ก็เลยเลือกน้องซินหยางเข้ามา และหลังจากที่ ulti เสร็จนะครับ ตัวเกราะของซินหยางนะครับ ก็คือจะทำ damage AOE ธาตุไฟออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยิ่งช่วยเผาเกราะ Abyss Lector เข้าไปอีกนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหาเดียวในการสู้กับ Abyss Lector ก็คือการเผาเกราะถูกไหมครับ ซึ่งมันกินเวลานานมากเวลาเราเล่นเนาะ ก็ combo นี้เนี่ยก็จะช่วยให้ลดเวลาในการ ฆ่า Abyss Lector นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีเวลาอีกห้องนึงเนี่ยในการลง Abyss ได้มากขึ้นเป็นกองเลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ชวน Subscribe แล้วเนาะ ช่วยด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
This is order.
Everybody stand back! Barbatos, guide us. Amp it up! Let's light it up! Let's light it up!